สวัสดีเพื่อนๆนะฮะต้อนรับปีใหม่ฮะปี 2016 นะฮะขอต้อนรับทุกคนสู่รายการ Step News นะและนี่คือ 13 มือถือที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดในประเทศไทยของเรานั่นเองนะฮะรวมถึงขายดีด้วยแน่ๆนะฮะค่อนข้างมั่นใจว่าค่อนข้างขายดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับรุ่นอื่นนะที่นอกจาก 13 รุ่นนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ขอให้เป็นดุลยพินิจของแต่ละบุคคลไปละกันนะฮะแต่ 13 รุ่นนี้รับรองว่าทุกคนน่าจะรู้จักหมดอยู่แล้วนะฮะเรามาเริ่มที่รุ่นที่ 1 กันเลยดีกว่านะฮะไม่ได้เรียงลำดับนะว่าไหนมากสุดนะฮะอันดับที่ 1 ของเรานะฮะเป็น Lenovo A7000 นะฮะมาพร้อมกับสุดยอดสเปค MTK 6752 นั่นเองนะฮะรวดเร็วทันใจปานสายฟ้าแลบนะพร้อมการ์ดจอ Mali T760 นะทำให้เครื่องคุณนั้นพุ่งปูดปี๊ดมากเลยนะฮะเท่านั้นไม่พอฮะยังมาพร้อมกับระบบเสียง Dolby ฟังแล้วหูระเบิดตุ้มๆนะฮะ ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้นะฮะแต่ว่าขายผ่านทาง Lazada นะคนก็บ่นว่าของไม่พอเลยทีเดียวนะฮะก็ทำไงได้ของมันดีก็อย่างนี้แหละฮะ รุ่นต่อมานะเป็นรุ่นที่ 2 ของเราในวันนี้ฮะ Xiaomi Redmi Note 2 แล้วก็ Redmi Note 3 นะฮะเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังนั่งฟัง Step Geek อยู่ตอนนี้เนี่ยน่าจะรู้จัก Redmi Note 2 และ Redmi Note 3 อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะฮะทำให้ทุกคนต้องไม่มีข้อกังขาในเรื่องของสเปคที่คุ้มค่าอีกแล้วนะสำหรับ Xiaomi นะฮะ Redmi Note 2 มาพร้อมกับ Helio X10 เลยทีเดียวนะฮะมีเลือกตั้งแต่ ROM 16 นะฮะแล้วก็ ROM 32 นะฮะ เท่านั้นไม่พอฮะเพิ่ม Memory Card ได้อีกต่างหากนะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอด มาพร้อมกับ RAM 2 นะฮะ แล้วก็ 1 เดือนถัดมาฮะ Xiaomi ไม่รู้ทำอะไรของเขาฮะ ออกรุ่น 3 มาตบรุ่น 2 ตัวเองนะฮะ ด้วยการออกเป็นบอดี้อลูมิเนียมทั้งตัวพร้อมกับสแกนลายนิ้วมือด้านหลังนะฮะ มาพร้อมกับสเปคคล้ายๆเดิมเลยนะฮะ แต่ว่ามีแบบ 16 และ 32 และเพิ่ม Memory Card ไม่ได้นั่นเองนะฮะ สำหรับ Xiaomi นี่ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากนะฮะเรื่องของความคุ้มค่านะฮะทำให้ Redmi Note 2 Redmi Note 3 เนี่ยนะฮะเข้ามาอยู่ในหนึ่งในมือถือที่คุ้มค่าที่สุดในปี 2015 ได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะฮะและคิดว่าปี 2016 ไปถึงช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะยังคงเป็นที่ต้องการของผู้คนอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับยี่ห้อที่ 3 วันนี้ไม่พูดถึงเนี่ยก็คงจะโดนค้อนไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับ OnePlus 2 นั่นเองนะหนึ่งในมือถือที่มีกล้องอยู่ระดับโคตรอลังการแห่งมือถือนะเป็นกล้องที่มีมือถือแบบเป็นกล้องมือถือที่แบบชัดมากๆ แล้วก็ดีมากๆเลยเดียวสำหรับ OnePlus 2 นะฮะมาพร้อมกับสเปคนี่ไม่ธรรมดานะ มี ROM ให้เลือก 2 แบบนะ คือ 16 แล้วก็ 64 นั่นเองนะจ๊ะ เพิ่ม Memory Card ไม่ได้นะฮะ แต่ก็ต้องยอมรับว่า OnePlus 2 เนี่ยนะฮะก็หาซื้อค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะว่าต้องมีบัตรเชิญเนี่ย ถึงจะซื้อได้นะฮะ เรียกว่าอินดี้น่าดู แต่ถึงกระนั้นก็ยังเป็นกระแสให้คนไทยเราพูดถึงเรื่อง รุ่นนี้เนี่ย ไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครที่ได้เป็นเจ้าของแล้วคงจะทราบอยู่แล้วว่าโคตรแห่งกล้องมือถือนั้นเป็นอย่างไรนั่นเองนะจ๊ะ รุ่นต่อมาฮะเป็นหนึ่งในรุ่นกระแสที่มีการพูดถึงเยอะที่สุดนะฮะแล้วก็มีข่าวดีและข่าวร้ายเกิดขึ้นในปีเดียวกันสำหรับปี 2015 เนี่ยนะฮะก็คือ LG G4 นั่นเองนะฮะ LG G4 ไม่ได้มีปัญหาหรอกฮะไม่ใช่ข่าวร้ายแต่ข่าวร้ายคือ LG หยุดการทำมือถือในประเทศไทยนะฮะไปสักพักหนึ่งนะจนถึงปลายปีนี้เลยทีเดียวนะคือปี 2016 เลยทีเดียวก็ต้องมาดูว่าเขาจะกลับมาในรูปแบบไหนนะฮะแต่เราวนกลับมาที่ LG G4 ก่อนนะฮะ LG G4 เป็นหนึ่งในมือถือที่มีสเปคสุดยอด คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงอะไรมากสำหรับความประทับใจตัวนี้ที่นดุดมีให้มากที่สุดของ LG G4 นั้นกลับไม่ใช่เรื่องของกล้องนะคือกล้องมันดีอยู่แล้วแหละทุกคนก็รู้ แต่ว่าที่ประทับใจสุดๆจริงๆคือเรื่องของหน้าจอนะคือสีหน้าจอของเขาเนี่ยมันสุดยอดมากเลยนะคือใส่ภาพอะไรเข้าไปเนี่ยถือว่าสวยสุดๆเลยแบบโอ้โหแบบสุดยอดตอนนี้มันคิดว่าไม่มีจอไหนที่แบบดูแล้วแบบ มันโอเคเท่านี้มาก่อนเลยสำหรับ LG G4 ก็ยกเป็นมือถือที่น่าจะมีจอที่นดุดประทับใจมากที่สุดเลยในปี 2015 ได้ไม่ยากมาพร้อมกับสเปคสุดแรงมากมายทุกคนก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับไปดูรีวิวเพิ่มได้นะจ๊ะ รุ่นต่อมาฮะก็เป็นคู่แข่งจากชาติเดียวกันนะฮะไม่พูดถึงก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ต้องไม่พูดนะฮะต้องพูดถึงอยู่แล้วฮะ Samsung Galaxy Note 5 ฮะครองอันดับ ยอดขายอันดับ 1 ในประเทศไทยมาตลอดนะสำหรับ Samsung ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะ Samsung Note 5 เป็นหนึ่งความคาดหวังที่ทุกคนนั้นคาดหวังว่ามันจะยอดเยี่ยมนะฮะโดดเด่นนะแต่ว่ามีข้อตำหนิที่เขาพูดถึงกันก็คือเรื่องของการเพิ่ม Memory Card ไม่ได้ทำให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสไปที่ Note 4 มากกว่า แต่ว่า Note 5 ก็ทดแทนด้วยกล้องที่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเช่นกันนะฮะทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยอยู่ในเกณฑ์สุดยอดนะฮะและระบบเสียงต่างๆนะฮะจอภาพมันไม่มีข้อกังขาใดๆว่า Note 5 ก็เป็นหนึ่งในมือถือที่ดีที่สุดในโลกตัวหนึ่งเช่นกันนะฮะสำหรับใครที่อาจจะมีแบบประสบการณ์ที่ไม่ดีกับมือถือบางรุ่นเนี่ยก็ต้องแล้วแต่บุคคลจริงๆฮะบางคนเขาก็แบบไม่ได้เจอสิ่งนั้นมันพูดยากแต่ละคนใช้งานไม่เหมือนกันแต่เชื่อเถอะว่า Note 5 เนี่ยรับรองว่ามีคนพูดถึงมากที่สุดตัวหนึ่งในปี 2015 แน่นอนเลยทีเดียวนะฮะ รุ่นต่อมาดีกว่าฮะต้องเรียกว่ารู้จักกันทั้งโลกนะฮะ ไม่เรียกว่าทั้งโลกก็คงจะแปลกแล้วเพราะนี่คือ iPhone 6s นะฮะแล้วก็ 6s Plus นั่นเองนะฮะสำหรับเรื่องของประสิทธิภาพและคุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะฮะถือว่าอยู่ในระดับ สุดยอดอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า iPhone เนี่ยมีข้อตำหนิสักข้อหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการปรับแต่งยากนิดหน่อยนะแต่ว่าที่เขาให้มามันก็ใช้ดีอยู่แล้วไม่รู้จะปรับแต่งอะไรนักหนานะฮะแต่บางคนก็ไม่ชอบไงแบบมันที่เปิด iPhone มาหน้าตาคล้ายๆกันหมดบางคนก็จะแบบมองว่าเอ้ยมันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีข้อนะแต่ว่าแน่นอนฮะถ้า iPhone มันไม่ดีมันคงขายไม่ดีขนาดนี้นะเราก็ต้องยอมรับว่า iPhone นั้นจะต้องเข้ามาอยู่ในมือถือที่มีคนพูดถึงมากที่สุดในปี 2015 อย่างแน่นอนนะฮะ ตามนั้นเลยฮะ รุ่นต่อมาฮะก็เป็นรุ่นที่เป็น Samsung ที่มีขอบหน้าจอด้านข้างดีนะรู้แล้วใช่ไหมรุ่นไหนฮะ Samsung Series ที่อย่างที่มีคำว่า Edge นั่นเองฮะมันจะเป็น Note Edge นะฮะ S6 Edge นะฮะพวกนี้ต่างๆแล้วก็ Note Edge Plus ใช่ไหมฮะทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นซีรีส์แรกของ Samsung นะที่มีขอบด้านข้างและน่าจะเป็นรุ่นแรกของโลกที่ทำขอบมาแล้วใช้งานได้ระดับนี้ด้วยนะฮะต้องยอมรับมือถือที่มีคนพูดถึงมากที่สุดจริงๆเพราะความแปลกของมันนะฮะรวมถึงความเป็น Samsung นะฮะเรียกว่าต้องมีคนพูดถึงเยอะมากๆ สเปคก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะออกมาค่อนข้างดีมากๆ รวมถึงการขายแห่งโคตรจอเหมือนเดิมฮะซัมซุงนี่จอจะดีมากนะฮะ แล้วก็ซีรีส์ที่เป็นตัวท็อปอย่างซีรีส์ Note แล้วก็ซีรีส์ S นะฮะ พวก S6 S5 เป็นต้นไปพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากในเรื่องของจอภาพกล้องระบบเสียง แล้วก็เรื่องของการไม่ลอยแพด้วยอะไรเงี้ย แต่ก็อาจจะมีลอยแพบ้างตามสไตล์ของซัมซุงบ้างนะครับเพราะเขาออกรุ่นเยอะเหมือนกัน แต่ว่ายังไงตัวท็อป flagship ของ Samsung ก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่น่าเล่นมากกว่ารุ่นอื่นของ Samsung อยู่แล้วนะฮะทำให้ S6 Series 8 ทั้งหมดนะฮะเข้ามาอยู่ใน มือถือที่พูดถึงในปี 2015 ได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะฮะ รุ่นต่อมาฮะตัวนี้นะฮะต้องแมวว่าชื่อเดียวกับตัวของแคมเปญที่เขาทำกับ Lazada นะฮะก็คือ Alcatel Flash Plus นั่นเองฮะออกมาครั้งแรกนี่น่าดุดว่าโอ้โหสเปคอย่างนี้จะขายแบบถล่มขนาดไหน แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะก็เรียกว่าขายกันแบบถล่มทลายมาก Alcatel Flash Plus นี่มีคนนิยมนะฮะชื่นชอบด้วยสเปคด้วยความคุ้มค่าของมันนะฮะแต่ว่าเรื่องของกล้องเนี่ยจะค่อนข้างสีแบบว่าเป็นรองหน่อยที่เขาพูดกันนะฮะเป็นรองแล้วก็เรื่องของ touch screen เนี่ยก็เสียกันบ่อยเหมือนกันตรงนี้ก็น่าดุดก็ได้รับเคลมมาจากคนที่ซื้อมาเนี่ยสัก 2-3 คนแล้วนะฮะเขาฝากไปเคลมให้นะแต่โดยรวมมันก็ยังถือว่าคุ้มค่าเพราะว่าไม่ได้เคลมทุกคนไงฮะ Alcatel Flash Plus เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในมือถือสุดยอดและคุ้มค่ามากที่สุดตัวหนึ่งในปี 2015 แน่นอนเลยทีเดียวนะฮะ รุ่นต่อมาเป็น ASUS Zenfone 2 นะฮะ แล้วก็โอ้โหสารพัด Zenfone ของเขาทั้งหลาย Zenfone Selfie Zenfone โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยฮะ เรียกว่าความคุ้มค่าไม่ต้องพูดถึงแล้วสาวก ASUS เนี่ยก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็ต้องยอมรับว่า Intel ก็มีจุดเด่นนะฮะของเขาอยู่แล้วนะฮะ แต่พอมาลง Android ปุ๊บก็มีจุดอ่อนที่ Intel กับ Android ไม่เข้ากันในบางส่วนเช่นกัน แต่สเปคก็คุ้มค่ากับราคาเหลือเกินฮะ ออกมาแต่ละตัวนี่โอ้โห คือถ้ามองแต่สเปคนี่คือช็อกไปเลยนะแบบไม่คิดว่า ASUS จะทำได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย ต้องยอมรับว่า ASUS Zenfone 2 เนี่ยโด่งดังมากๆเลยนะในปี 2015 และมีคนพูดถึงเยอะมากๆ คือปี 2014 เนี่ยมีการพูดถึง ASUS Zenfone 5 Zenfone 6 แล้วก็ Zenfone 4 เนี่ยเยอะมากๆนะฮะ แล้วปีต่อมาเนี่ย Zenfone 2 ก็เป็นโอ้โหอะไรที่แบบ มหากาฬมาก คือคนใช้เยอะมากๆ แล้วก็แบบชื่นชอบชื่นชมในความคุ้มค่าของมันเยอะมากๆนะฮะ แน่นอนว่าเรื่องศูนย์บริการก็ถูกชื่นชมด้วยเช่นกันนะฮะ ส่วนจะชื่นชมยังไงก็ลองหาดูในพันทิปดูแล้วกันนะฮะ รุ่นต่อมาฮะสาวก Oppo อยู่ไหนฮะ ส่งเสียงหน่อยเร็ววู้นะฮะ Oppo R7 Series นะฮะหรือ R7 Plus นั่นเองที่นดุดเลือกมาในวันนี้นะฮะเป็นมือถือจอ 6 นิ้วที่หลายๆคนบอกว่าปีนี้มันเป็นยุคของจอที่เล็กลงเหลือ 5 นิ้วแล้วนะฮะคือปี 2015 เนี่ยผลโหวตเนี่ยเขาบอกว่ามือถือ 5 นิ้วเนี่ยมือถือเป็นมือถือที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนมากที่สุดนะฮะก็คือเขาโหวตกันอ่ะเขาโหวตให้ 5 นิ้วเป็นมือถือที่ดีที่สุดนะฮะบางคนก็อาจจะชอบ 5.5 นะฮะทำให้ผลโหวตเนี่ยมันคาที่ 5 กับ 5.5 นะฮะแต่ Oppo R7 Plus สวนทางเลยฮะซัด 6 นิ้วมันเลยฮะพร้อมระบบเสียงพร้อมแบตพร้อมจออย่างดี โอ้โห เรียกว่า Oppo นะฮะรุ่นนี้ก็ออกมาเป็นเรื่องเป็นราวมาก แล้วก็อย่างที่พูดกันนะเรื่องของสเปคมีคนพูดว่าโหพี่สเปค Oppo R7 Plus มันไม่ลื่นเท่าตัว N3 ด้วยซ้ำก็อาจจะใช่นะฮะก็ไม่ได้ผิดอะไรก็น่าจะช้ากว่าอยู่แล้ว 100% นะฮะแต่ว่ามันมีความอย่างอื่นเข้ามา นะทดแทนนะซึ่งทางผู้บริหาร Oppo ที่ได้คุยนะดูเขาก็บอกว่า เขาเน้นเป็น lifestyle phone นะฮะซึ่งทำให้มือถือเนี่ยใช้งานแบบภาพรวมได้ดีกว่าขายความเร็วพุ่งออกไปอย่างเดียวนะฮะแต่จริงๆแล้วแนะนำนะฮะว่าปีหน้าเนี่ยปีนี้ปี 2016 เนี่ยนะฮะควรจะปรับความเร็วขึ้นมาบ้างนะเพราะคนเริ่มรู้แล้วว่า Snapdragon 615 เนี่ยมัน ไม่ work เท่าไหร่นะฮะงั้นฝาก Oppo ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เพราะส่วนตัวนะดูก็ใช้ Oppo R5 ด้วยนะฮะก็ยังชื่นชอบแล้วก็ยังรัก Oppo อยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะปิ้วๆนะฮะไปรุ่นต่อไปเลยดีกว่านะจ๊ะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีการยอมรับว่าออกแบบมือถือสวยที่สุดตัวหนึ่งในโลกและในประเทศไทยเองก็ยอมรับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกแบบสวยมากๆ Lenovo Vibe Shot นั่นเองฮะออกเสียงได้2แบบฮะ Vibe Shot ก็ได้ฮะ Vibe Shot ก็ได้หรือว่าจะเป็นไม่ใช่ Viber นะจะเป็น Vibe แล้วก็ B นะฮะ Vibe Shot นะฮะแล้วก็หรือว่า Vibe Shot นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็ออกแบบได้สวยมากๆกล้องก็ค่อนข้างดีนะเป็นกล้องที่เหมือนมีระบบซอฟต์แวร์ที่ค่อนข้างดีคือตอนเล็งๆไปมันไม่ค่อยสวยหรอกแต่พอถ่ายปุ๊บเนี่ยเหมือนซอฟต์แวร์มันประมวลผลได้ค่อนข้างฉลาดมากนะรวมถึงดีไซน์ที่สวยงามมากนะทำให้ทุกคนเห็นเลยว่าเจ้า Lenovo Vibe Shot ตัวนี้เนี่ย มันสามารถที่จะเป็นเหมือนเป็นกึ่ง fashion phone ได้ด้วยแล้วมันก็เป็นแบบโทรศัพท์ที่ดีได้ตัวหนึ่งด้วยนะเสียงเดียวนะไม่ใช้ Snap 615 นะเพราะคุณใช้สักพักหนึ่งคุณจะรู้ว่ามันมีอาการกึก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 นะฮะเชื่อดิน้องคุณต้องเจอแน่นอนนะฮะ รุ่นต่อมาฮะเป็นรุ่น vivo X5 Pro นะฮะที่รุ่นเลือกรุ่นนี้มาเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในประเทศไทยมีการพูดถึงตัวนี้เยอะขนาดไหนนะฮะแต่ว่า vivo X5 Pro เป็นมือถือรุ่นที่นดุดใช้แล้วเนี่ยชอบมากที่สุดของ vivo ในปี 2015 ที่ผ่านมาเลยนะฮะด้วยระบบต่างๆเนี่ยคือความเร็วเนี่ยอยู่ในเกณฑ์กลางๆอยู่แล้วแหละไม่ได้เร็วมากหรอกแต่จอกล้องต่างๆแล้วก็ระบบเสียงต่างๆเนี่ย ไม่รู้ว่าทำไมรู้สึกประทับใจ vivo X5 Pro มากมากถึงมากสุดเลยทีเดียวนะเรียกว่าถึงจะใช้ 615 แต่ก็ยังแนะนำให้ทุกคนไปซื้อ vivo X5 Pro ใช้กันเพราะว่ามัน กล้องมันดีมากเลยอ่ะคือมันให้ความแบบ ความเป็นมืออาชีพที่แบบแปลกๆอ่ะคือแบบมันอยู่ในมือถือได้อะไรเงี้ยแล้วมันเจ๋งมากๆสำหรับ vivo X5 Pro นะฮะก็ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งในมือถือที่ น่าจะกระแสดีมากๆนะในปี 2015 นะสำหรับ vivo นะฮะรุ่นสุดท้ายฮะของวันนี้นะฮะเป็นของค่ายหัวเว่ยนั่นเองฮะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะฮะหัวเว่ยเนี่ยเข้ามาทำตลาดนะฮะและในปี 2015 ที่ผ่านมาเนี่ย โด่งดังมากๆนะฮะด้วย CPU นะฮะอินดี้มากใช้ของตัวเองฮะ Kirin นะฮะ หัวเว่ย P8 Lite นะฮะแล้วก็ P8 ธรรมดาเนี่ยคือ 2 ตัวที่หนุดเลือกมานะฮะว่ามีการพูดถึงมากสุดของหัวเว่ยนะฮะเรื่องความคุ้มค่าความเร็วแล้วก็ความเบาแล้วก็ประสิทธิภาพต่างๆเนี่ย หัวเว่ย P8 Lite เนี่ยทำให้นดุดรู้สึกประทับใจมากๆเลยทีเดียวนะเพราะว่าใช้แบบว่าการ์ดจอนะฮะ Mali 450 นะฮะก็คือใช้ Mali 450 คู่กับ Kirin มันเร็วมากนะฮะแล้วก็ Mali 450เนี่ยมันก็เป็นการ์ดจอที่ดีมาก ทำให้มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆแต่ด้วยความที่เป็น Kirin เนี่ยแหละฮะแอปบางตัวมันก็ดีดออกบ้าง นะฮะและนี่คือ 13 มือถือนะฮะที่ต้องบอกว่า มีการพูดถึงมากที่สุดแน่นอนฮะในปี 2015 ทุกรุ่นที่พูดมาขอการันตีว่าใช้ดีนะฮะถือว่าใช้ค่อนข้างดีมากๆก็ใครที่อยากจะซื้อนะฮะก็บางตัวยังหาซื้อได้อยู่นะฮะอย่างบางตัวอาจหาซื้อไม่ได้แล้วนะฮะก็ลองติดตามดูฮะหาที่ร้านป้าข้างบ้านก็ได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ Step News คงต้องลำลาเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่ติดตามนะฮะกดสมัครรับข้อมูลให้พวกเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ล่ำลาเพียงเท่านี้ฮะขอบคุณทุกท่านสวัสดีปีใหม่ฮะสวัสดีจ้า